สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมBuild a boat to save a friend หรือว่า BOAT DEFENSE Simulator อะไรนั่นแหละ เท่าไหร่ Grass Cylinder โอเคมาซึ่งเกมนี้พวกเราไปช่วยเพื่อนหรืออะไรนี่แหละโอเค
<laughs>
นี่ไม่ได้เข้าทีมเราก่อนเข้าทีมเราก่อน เราอยู่ทีมเราเข้าทีมเธอดีกว่าเธออยู่ทีมอะไรอ่ะ อ๋อเหลืองเราขอจอยเธอหน่อยกด accept
เธอกลายเป็นตัวนั้น
โอเคซึ่งในเกมนี้ก็เหมือน Build a Boat แต่ว่าพวกเราต้องไปช่วยเพื่อนของพวกเราหรืออะไรนั่นแหละเป็นแบบ
ตัวจิ๋วจังเลย
defense boat มินดี้เดี๋ยวเราจะสร้างแพลตฟอร์มข้างล่างโอเคมินดี้ไม่ต้องเราสร้างแพลตฟอร์มใน เธอ delete เธอ delete เธอสร้างบนเรือโอเคเธอสร้างบนเรือ อ๋อรู้แล้วเธอสร้างห้องตรงนี้ไงก็คือ
โอ้ยยิงได้ด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งนะ อะไรอ่ะ อ๋อ
Tower Defense Simulator
มินดี้ ไม่มินดี้ช่วยวางตรงนี้หน่อยบล็อกอะบล็อกไม้อะ วางแล้วก็ทำเป็นห้องตรงนี้หน่อยทำเป็นห้องวางพื้นตรงเนี้ย ไม่ต้องวางตรงนั้นลบก่อน
เขาบอกว่าวางพื้นตรงเนี้ย
ตรงที่เราเหยียบอยู่อะ
ว่า
ลบก่อนกด3วางพื้นตรงที่เราเหยียบอยู่อะ
แล้ว
วางตรงนี้ วาง แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางพื้นตรงนี้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราขอสร้างเดี๋ยวเราโชว์ให้เธอดูอันนึงก็คือ
ว่าฉันจะทำ
ที่เราจะทำก็คือแบบนี้
<laughs> อิว
เยอะ
เอล
มันไม่รู้ว่าเธอมีบล็อกเนี้ย บล็อกหมดแล้วด้วยอ่ะ
ซื้อดิ
มีพอปะล่ะ
บล็อกมัน30อ่ะ
Oh, this. <laughs> น่าเกลียดอ่ะ
ลบตรงนี้แล้วก็ใส่ grass
อ๋ออย่างแรกมีเก้าอี้หรืออะไรไหม
กุยอะไร นี่ไง นี่ไงนะคุณกดตรงนี้ดิ
อ๋อเรามี engine เรามี engine วางเก้าอี้วางเก้าอี้ อันนี้ cryo
กุยน่าเกลียดอ่ะ
อันนี้คืออะไร cryo blaster โอเคได้แล้วก็วางอันนี้
ฉันลบเก้าอี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะวางคนนี้ไว้ตรงนี้เธอวางของเธอดิ วางแล้วนี่ตอนแรก
แล้วก็อะไร
เค ทหารคนหนึ่งก็ได้ที่ดูดี เอ๊ะถ้ามี mortar ไม่ได้แล้ว มีอยู่แค่นั้น mortar ทหาร mortar วางไว้ข้างหลังดิ วางไว้ตรงเนี้ยดิตรงเนี้ย เกมนี้เป็นแบบ ชั่วอะไรไม่รู้แต่จะไม่ได้แล้วแต่ว่าเราต้องจัดการศัตรูหรือหินนี่แหละไปแล้วก็ soldier ด้วยวางทหารดิ วางไว้ที่ที่ดูดี มาไป save ก่อน save ก่อน กดตรงอันแรก แล้วก็กด save กดตรงอันแรก กด save หนึ่งอ่ะตรงyes โอเคถ้าแล้วแล้วเลยขับเลยกด launch เลย แล้วควบคุม mortar แล้วมันจะโจมตีเองไปแล้ว
อุ้ยแล้วขับ อุ้ย
อ๋อยิง
อุ้ยแล้วคุงมันขยับได้ดีอ่ะ ขยับได้มากแล้วไอ้ตรงกลางคืออะไรกัน
ไม่รู้ตำดีเลี้ยวอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งขนาด ยังไม่ทันเจอศัตรูเธอชนหญ้าแล้วขนาดหญ้ายังยากเลยเนาะใช่ไหม
เปล่าฉันไม่ได้ดู
โอเคด่านหนึ่งไม่มีอะไรก็ถ้าเพิ่มกราฟิกหน่อยขอลอง นี่มันได้เธอ ไม่กล้ากระโดด
นี่ดัน
เอ้ยเราโดนอะไรอ่ะเราโดนอะไรอ่ะ
อู้ กระโดดน้ำไง
เขายังไม่ได้เหยียบน้ำเลย ขนาดด่านหนึ่งเธอยังแพ้ให้กับย่าเลยเธอชนใส่ย่า
ว้าวย่าไม่เห็นทำอะไรเลยอะ
นี่จะขับไปไหนโอเคอันแรกจะเป็นบีชนะเราจะขับโคตรมั่ว
มั่วเลย
อ๋อหรือว่ามันจะมีแบบทหารยิงหรืออะไรบนหินโอ้ยระวังระวังระวัง
อุ้ย
โอ้ย โรสัตว์ทำลายนั้นให้ เอ้ยเดินตรงไปเลยเดินตรงใส่เอ้ยอย่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ทหารไม่เห็น
เดี๋ยวเราทำลายไอ้
ยิงอะไรน่ะ
อ๋อยิงปลาฉลามปลาฉลาม curse มากเลยอะ โอทอเอาเลยเอาไปแล้วไปแล้ว
น่ากลัว
เราชอบเกมเนี้ยมันมีศัตรูด้วยเนาะใช่ป่ะเธอชอบปะ
มันมั่ว ฉันฆ่ายิง
ตรงตรงเดินตรงไปเลยไม่ต้องกลัวชนอะไรเดี๋ยวเรายิงเอง
โอเคโอเค
mortar เธอ OP มากเลยอะ
หมดชา
เดินไปเลยเดินไปตรงนั้นเลยไปแล้วไปแล้ว อย่าชนนะเฮ้ยดีเธอชอบเกมนี้ไหมที่มีศัตรูน่ากลัวน่ากลัวเธอชอบปะ
ตัวอินพัว
จระเข้ยักษ์
จะอ้วกแตกน้ำคือแบบเขียวอูเลย จระเข้ยักษ์อะ
Mortar เธอ OP มากเลยนะรู้ป่ะมิ bro อยากขับชน
ว้าวก็ไอตรงนี้มันใหญ่เกินเอาไว้ทำอะไรเนี่ยไอตรงเนี้ยเอาไว้โดนของ
ของ bro เธอ
มันมาแล้ว
ยิงปล่อยให้มันยิงโอเคไปข้างหน้าต่อ ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดหินหนึ่งอันนะเราทำลายได้ หินหนึ่งอันอะเราทำลายได้ mortar เธอ OP มากเลยอะ
บัวจะพูดเป็นร้อยร้อยรอบแล้ว
บรไม่ต้องชอบ บรไม่ต้องเลี้ยวก็ได้ ถ้ามีหินอยู่หนึ่งอันเราทำลายให้ก็ได้ ลงไปเลย ถ้ามีหินอยู่อันหนึ่งเราทำลายให้ได้มันดี เข้าใจ
เออ มันขยับยากอะอยู่ดีๆมันก็ไปฝั่งเนี้ยเห็นไหม
แต่เธอทำ มันแล้วแต่
<laughs>
เอา
ฉันโดนอะไรเมื่อกี้
อ๋อคนยิงเหรอโจรสลัดยิงเหรอ เออเราชอบที่เกมนี้มีศัตรูอะ
ยังมีบล็อกหนึ่งแล้วนะเว้ย
อันนี้คืออะไรน่ะ บาเรียเหรอ บรนี่ไม่ทำอะไร oh no oh no oh no ไปต่อไปต่อ
ไปสิ ทำไมมันติดบาเรียเดี๋ยวแล้วเนี่ย
แต่เรายิงระเบิดนะ ไปเลยไปต่อเลย เออทำลายยิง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  mortar
เดี๋ยวคุกแล้วคุกแล้ว เอ้ยเอ้ย
เร็วไปเร็ว โอ้ยทหารคนหนึ่งตายไปแล้ว one down
To the go
bro bro ไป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 ก็สงสารทหารพวกเราเนอะใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห มีตัวอะไรอีกเนี่ย เอา
โอ้ ไทเต้นไงไทเต้นไทเต้น
ถ้า mortar เราพังคือจบเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไปเลยไปเลยเอ้ย เรายิงกระสุนของศัตรู
โอ้
เอ้ยเราหล่นเราหล่นเราหล่นเฮ้ยเราหล่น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 ขึ้นยัง
โอ้ โอ้ เดี๋ยวคงมาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นเฮ้ยอย่างน้อยก็มี mortar อยู่อะ
แล้วเราขยับไม่ได้แล้วอะ
อย่างน้อยก็มี mortar เร็วเร็ว mortar คืออันสำคัญ
อุ๊ยบังคับชอบมาก
เมื่อกี้ mortar เรายิงเอากระสุนศัตรู cannonball เราชอบเกมนี้ที่มีศัตรู challenging เนาะใช่ไหมเกมนี้ challenging ดีแล้วเราชอบ mortar
แล้วคงแค่กดแบบนี้ก็ได้นี่กด
ก็นั่นแหละที่เราทำ
แบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ทำไมไม่ยิงรัวๆเลยล่ะ
มันมี cooldown อยู่
มันไม่มีขุด
ก็ยิงตอนจบ เดี๋ยวก็ไม่ได้ด้วย
พวกเราตายแล้ว พวกเราตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่พวกเราห้ามยอมแพ้
เฮ้ย แล้วคงหล่นได้ไงก่อน อุ้ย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 
เกมนี้สนุกดีป่ะ ทุกคน เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อ๋อทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าเราชอบเกมนี้ ว่าอะไรหนึ่งเราชอบโบทอร์สองเราชอบที่มีอุปสรรคเยอะดีเนาะใช่ปะเธอชอบป่ะที่มีศัตรูอ่ะ
ชอบ โยนบอลคราวนี้เธอขับบ้างนะ
อ่า
โอเค
แต่พวกมันนี่เราซื้อเพิ่มก่อน กด blocks กดไปที่ blocks
อุ้ยมีหลายบล็อกเลย
ซื้อนี่ไง75เพื่อได้32ไม้คุ้ม ชีชคุ้มมากเลย
โอเค32ไม้โอ้โหโคตรดีอ่ะนึกว่าได้หนึ่งไม้
More ways จะไปทำมัน
เอามาเป็นตรงนี้เหรอ
อ๋อเรารู้แล้วตรงนี้
อ๋อนี่ไง
เรากำลังจะทำตอน พอพอพอ
เพิ่มอะไร ตรงเนี้ยนะคุง
ดูอีกว่ามีอะไรในร้านบ้างดูก่อน
มันใหญ่เกินไป
Rusted block ดูก่อนว่าอะไรอันนี้เลือดสี่ดูเลือดได้เลือด นี่เลือดสี่
อันนี้ต้องเวล5 ก่อนนะคุง
นี่เลือดห้า
สัตแบบ
อ๋อโอเคเนี่ย
โอเคโอเค ดูซิอันนี้เซฟ
เอาเดี๋ยวนะอันนี้เลือดห้าเอาแบบนี้เธอซื้อพวก tower นะเดี๋ยวเราซื้อพวกบล็อกโอเคเพราะมีเงินคนละอันอยู่แล้วอะ
Tower โอเคได้ฉันซื้อละ
อันนี้เลือดห้า
ฉันซื้อ Tower หนึ่งคนละ อีกหนึ่งคนฉันมีสองคนละฉันจะวางไว้ไหนดีอะ วางไว้ไหนอะ
วางไว้ตรงอย่าเพิ่งนะ
อุ้ยอุ้ย
เธอทำลายได้ปะเธอทำลายพวกนี้ได้ปะ
ก็ได้
เดี๋ยวจะมาแทนที่อะ
ตรงนี้ ทำไมฉันไม่ได้อะ ฉันไม่ได้อะ
ไม่ทำลายบางอันอะบางอันของเรา
ได้ละ
บางอันคือของเราทำลายให้หมดยัง เนี่ยของเธออะ เธอไม่ทำลายเนี่ย เนี่ยของเธออะ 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 หยุดทำไมลบเป็นหมดเลยอะ
เอาก็เธอบอกว่าเนี่ยของเธอ
เออฉันอะลบอันนี้ สองอันนี้ เอาพอแล้วก็เดี๋ยวเราขออัปเกรด
แล้วอีทหารล่ะตรงกลางเนาะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ
อะไร ไม่ไม่ไม่ นี้ อัน original เป็นยังไงนะ ขอบมุมของ original
ขอบมุมของอันจริง
ที่มันเป็นแบบนี้ อันนี้ original แบบ original นี่แบบนี้ไหม
ไม่ อันเนี้ยอีกตัวเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เธอบอกว่าให้ลบ
เออลบอันนี้ไป ลบอ๋อเออ อันนี้เนาะ original
อีดูดิ
โอ้โห เบี้ยว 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 เบี้ยว
เฮ้ย ตรงนี้มันยาวเกิน
เลยยาวอะ
ก่อนขี่ ตรงกลาง เออน้องตรงกลางหรอกน้องคงทหารแล้ววางไว้ไหนฉันเนาะ
เออก็วางไว้ตรงนี้ไง เออวางไว้ตรงข้างหลังทหารคนเดิมอะ เออ แล้วเดี๋ยวเออเธอวางทหารใช้เงินทั้งหมดวางเลย
ใช้เงินทั้งหมดซื้อทหารเนาะโอเค แต่ว่า เฮ้ยน้องคุงฉันได้เนี้ย โคตรแพง
อืมเออ เดี๋ยวเราขอดูก่อน
500
เดี๋ยวนะเราขอโหลดเอาสล็อต เฮ้ยเออ เบอร์ พอได้ save บ้างปะ
save เหรอเดี๋ยวฉันขอ save
เออ
อะไร
ไม่
บัวนี่คุง จะทำอะไรอ่ะ
โอ้นั่นแหละเราไม่ต้องกด save แล้วบอกให้เธอกดโหลดอะ แล้วกด save แล้วบอกให้เธอกดโหลดอะ
ฉันกด save อันนี้ แล้วเธอก็กดโหลดอ่ะ บัวสตุป กด save แล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวจะทำเวอร์ชันหนึ่งต้องทำคนค่ะ โอเคเธอกด save เลยกด save เลย
โอเค กด save อันที่หนึ่งเหรอ
save ไม่ใช่ slave save
save อันที่หนึ่งเหรอ
เออ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเราขอดูตรง towers ก่อนแป๊บนึง โอ้ยเธอผลักเรา เราหยุดผลักเราดิ เธอกด save อีกดิ อันนี้ซื้อ tower เพิ่มตรงไหนอะ
ฮะอะไรอ่ะ
ซื้อผัก tower เพิ่มตรงไหน
ตรงนี้แล้วก็กด tower
อ๋อ กดตรง Towers อันนี้ มา100 บาท โอเค ไม่เธอไม่ใช้เงินทั้งหมดของเธอซื้อ Tower ทั้งหมดเลย
โอเคโอเค ซื้อหมดแล้ว สามตัว นี่เนาะ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตรงด้านเรา โอเค save เลย save เลย อ๋อ แล้วก็อันนี้ อ่ะ เอาเลยเอาเลยกด save แล้ว เดี๋ยวนะ
ไป
ไปกันเลย เดี๋ยวเพิ่งไป
หนึ่งสองสาม
เราขับให้เราขับยากจริง
โอ้ ขับอะไรของเธอ
ก็มันขับยากอะ
ใช่ไงก็นั่นแหละที่ฉันรู้สึก
แต่แล้วทำไม engine ของเรามีเลือดเยอะ
ว่าขับให้ดีๆกว่าฉันหน่อยได้ไหม
เออเราขับไป
หยุด
หยุดจอดเรือจอดเรือ
จอดยังไง
ขับแล้วก็หยุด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 ขับมาหาเรา
อีกละอีกละ
ขับมาหาเราดิเราอยู่ตรงเนี้ย เปลี่ยนคนขับไม่ได้
ใครคนลงใคร
เมนดี้ทำไมเธอ
ว้าวฉันจะเป็นคนยิง ฉันจะเป็นคนเอ้ย
เราบอกให้เธอเป็น เราบอกให้เธอขับ
ฉันจะยิงนะคง
เธอขับช่วยเราด้วย
ฉันนั่งไม่ได้
คนตลกทหารคนเดิมเลย โอเคเอาเลยเลย
ต้องขับอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยเราขับ ครั้งนี้เราต้องผ่านด่านพระราชวังให้ได้ หมายถึงด่านพระราชวังคือที่ที่เราตายนะก็ดีแล้วที่เรามี tower เยอะทหารเยอะๆจะได้จัดการพวกศัตรูเร็วๆ โอ้ยทอยมากเลย
ฉันก็กดเองแล้วก็ยิงเองก็ได้
เดี๋ยวเรายิงเองเราดูดีสุด ดูเราตาดีสุดแล้วอะ ถ้าเธอจะไปไหนเราก็จะยิงตรงนั้นให้เธอ เออปลาฉลามคือโดเรมอน ปลาฉลามอ่อนกว่าจระเข้ได้ไง โอเคเพราะมาถึงด้านต่อไปแล้ว โอ้จระเข้โดนอีมอน ง่ายเกิน แบบนี้ก็ง่ายเกิน easy มากเลยอะ
อุ้ยหนึ่งช็อตเลยอ่ะ
Let's go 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 ตรงนี้นั่นแหละที่เริ่มยากเนาะใช่ป่ะตอนนั้นอะ
จริง
target ที่เรือไปตรงไปชนเรือเลยไปชนเรือเลยไปชนเรือเลย เออเรือพังให้หมดเลย ไปต่อไปต่อ
ว้าวทำไมเธอไม่ยิงให้เราอ่ะ
ไม่เป็นไรมีหินอยู่ยิงศัตรูอย่างเดียว
ยิงอยู่
เราชอบตอนทำลาย เดี๋ยว เธอต้องหลบ หินเอาเองนะ ไปเร็ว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 เข้าเร็วเข้าเร็ว โอ้โหเรือพวกเราคือ unstoppable ง่ายเกินไปเร็วไปเร็ว
พวกไททันหก
ออมแบ่งทางให้เรือ เราจะขับไปไหน Cannonball Mortar OP จริงเด้
โอ้
ดีมากชอบด้านนั้น
เนี่ยด่านเนี้ยพวกเราตาย
แต่บอกว่าไม่มี cooldown เนี่ยมี cooldown ไปแล้ว โอ้ยยิงแคคตัสมันเอง ไปเลยไปต่อไปต่อง่ายได้ต้องไปถึงจบให้ได้
อุ้ยตอนนี้มันมีหลายด้านนะดูข้างๆนี่
ถ้าเราไปถึงจบ ถ้าเราไปถึงจบ ก็จะจบคลิปนะทุกคน
ถ้าเกิดพวกเราตายคือแบบ
ต้องไปถึงจบให้ได้
ลื่นอ่ะลื่นอ่ะลื่น เย้
ใกล้คริสต์มาสแล้วด้วยไงบรรยากาศหนาวมาก
ใกล้คริสต์มาส แต่เพิ่งฮาโลวีน
Easy มากเลยอะ แล้วด่าน final Aquarium หรือว่าใต้น้ำ
โว้ด่าน final เลย
อ๋อ ตอนแรกนึกว่า
โอ้ยิงให้ฉันหน่อย
ตอนแรกตกนึกว่าด่านภูเขาคือด่านเดียวกันกับด่านชนะ โอ้
โอ้ my
โอ้
โอ้ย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 
กระโดดขึ้นมาเราอยู่เฉยๆ
อยู่มาดีแล้วอยู่มาดี
เดี๋ยวที่เกิด
โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ได้
เธอกดโหลดอันนั้นดิ โหลดไม่ใช่ save เธอกดโหลดโอเค กดไปที่ blocks กดไปที่
อ่ะ
tower แล้วก็ ขอดูก่อน นี่ไงใจแน่
อุ้ยอุ้ยน้องคงเอาซื้อด้วย
เอ้ย boost nearby tower เออเอาเลย ก็คือboost tower ใกล้ๆทวงไว้ตรงนี้นะ
น่ะซื้อปะ เนี่ย ดูดิ
ไม่ต้อง นี่เธอวาง commander ไว้ตรงนี้สิ
ไป
เดี๋ยวเพิ่ง save ก่อน save ก่อน
โอเคเดี๋ยว
อันนี้ตัวยัง
save เนาะ save โอเค โอ้ย
เพิ่งเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าจะซื้ออะไร อันนี้จะคอยทำลายทาง
ได้ยัง
เราชอบ sniper เอายิงอันนี้จะยิงไกลๆเลย Bro, this range is crazy.
ไป
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูซิต้องจัดเต็ม เออ อีกใจหนึ่งเธอ ซื้อนี้
ไอตัวนั้นเหรอ
มา
ไม่ใช่ ฉันโจรเหรอ
ซื้ออันนี้ไว้ก่อน แล้วก็เอาอันเนี้ย มาอยู่ข้างใต้ อันนี้ของพวกเรามา เอามาแทนที่ เราทำลายนะ มาแทนที่ข้างใต้นะโอเค ถ้าในเราทำลายไม่ได้ก็คือของ
เนี่ย
Go go ต้องมีแพลตฟอร์มที่แข็งแรง ไปเร็วอีกเยอะเลยอะ
อุ้ยเผลอเผลออะ โอเค แล้วก็ ลบสิ ลบยัง
พอลบยี่อันนั้นนะตรงนั้นแล้วข้างในไม่ได้ เดี๋ยวเราทำเองมา เออแบบนี้ก็ได้ โอเคพร้อมยัง
เออ
save ก่อน
แต่ว่า ฉันอยากเป็นคนโยนบอม
save save save
โอเค เสร็จละ อ่ะเริ่มแล้วนะ
อย่าเพิ่ง
ว้าว ฉันต้อง save อีกอะ เสร็จยัง
เอาเลย save ไปเลย เอ้ยไม่อย่าเพิ่งเราต้องการ
ว้าว
เอา sniper มาวางบนนี้ โอเคไปเลยเริ่ม save save เอาแล้วขอ save ด้วย
กดสิ
สามารถ
ไปโหลดแล้วนะ
ทำสามารถ spawn free make
โหลดแล้วนะ
boat แล้ว launch ไม่ใช่โหลด โอ้ตกเลยอ่ะ หยุดละก่อนหยุดก่อน
โหลดยังไงอะ
sniper เขาโหลดลงไปเลยอ่ะ
อุ้ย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 
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย